ช่วงหน้าร้อน ปีที่ผ่านมา ทางการรถไฟเขามีการขอความร่วมมือจากใครที่มีพื้นที่หรือว่ามีที่ที่เต็มไปด้วยป่าไม้ต้นสนหรือว่าป่าอะไรก็แล้วแต่เขาขอความร่วมมือก็คือเขาจะตัดระยะห่างจากรางรถไฟไปออกจากรางรถไฟไปถึงพื้นที่ของเราหรือว่าของใครก็ตามประมาณ 10 เมตรหรือ 15 เมตรหรืออะไรประมาณนี้ไม่แน่ใจ แต่ก็เนื้อที่กว้างเหมือนกัน ปกติรางรถไฟจะเต็มไปด้วยไม้ ต้นไม้สนไม้อะไรเยอะแยะเต็มไปหมด แล้วหน้าร้อนต้นปีที่แล้ว เขาทำการตัด แถวแถวติดกับรางรถไฟนี้จะเต็มไปด้วยต้นไม้ต้นเล็กต้นน้อยต้นอะไรทุกอย่าง มันมีความรู้สึกว่าอุ้ยทำไมเขาตัดเยอะจังหรือว่าตัดเนื้อที่ที่เขาขอไปทำไมมันเยอะทำไมไม่ตัดออกแค่ขอบขอบหรือว่ารางรถไฟอะไรประมาณนี้ มันมีความรู้สึกว่าอันนี้คือรู้สึกเอง มีความรู้สึกว่าเหมือนเขารู้เลยว่าปีนี้หน้าหนาวปลายปี ปีที่แล้วพูดถึงปีที่แล้วเนาะหน้าหนาว ลมต้องแรงหรือว่าต้องมีเหตุอะไรเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้เลยนะ เหมือนประมาณนั้นเลยอะเหมือนเขาเรียกอะไรอะตัดไฟแต่ต้นลมประมาณนี้ แถวรางรถไฟคือแบบน่าจะตลอดระยะทางของรางรถไฟเขาจะทำการตัดต้นไม้แบบโล่งแบบไม่มีอะไรแล้วนอกจากต้นไม้เล็กๆอะไรเงี้ย ต้นไม้ใหญ่เขาจะตัดให้หมดเลยทำความสะอาดแบบเรียบร้อยก่อนที่จะเข้าเดือนตุลาพฤศจิกา ปกติหิมะจะมาหรือว่าการทำงานที่จะยุ่งยากในการเดินทางในการตัดต้นไม้ที่อยู่ตามขอบขอบหรือว่าใกล้ๆกับรางรถไฟมันจะทำงานยากเขาก็เลยทำงานตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนซัมเมอร์ด้วยซ้ำมาดูสถานการณ์พายุลมมา ปกติก็มีอยู่แล้วพายุลมแต่มันไม่หนักขนาดนี้ พายุลมปีนี้สุดยอด <laughs> ผลงานสุดยอดมาก ยิ่งเข้าไปในป่า คือแบบบางเจ้าหรือว่าบางคนที่ร่องลมที่มันพัดมาน่ะเหมือนมันลงมาเต็มที่เลยประมาณนี้ มันราบจนแบบต้นไม้ที่ไม่สมควรที่จะได้การตัด ไม่ถึงเวลาหรือว่าสมควรที่จะตัด มันราบเป็นหน้ากองไปเลยอะบางเจ้าเข้าโรงพยาบาลรับไม่ได้กับสภาพ คือความเสียหายประเมินค่าไม่ได้เลย โซนทางภาคเหนือของสวีเดนจะได้รับเยอะก็ว่าได้